สวยไหมคะ ค่ะ สวยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ทางบ้านเพื่อนๆน่ะส้มปล่อยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะ คล้ายๆกันไหมเอ่ย เพื่อนๆ ซูมให้ดู ส้มปล่อย หรือว่าเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะต้นส้มปล่อย เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีปลูก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมต้นส้มปล่อยนะคะ ส้มปล่อยค่ะ ยังไม่มีแดดค่ะยังเช้าอยู่เลยค่ะ เห็นไหมคะต้นส้มปล่อย สวยงามนะคะ มีเสียงนกเสียงอะไรท้องฟ้าก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู ดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ซูมให้ดูเนาะ เนี่ยถ้าดูไกลๆก็จะเป็นแบบนี้ ส้มปล่อย หรือว่าเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะต้นส้มปล่อย เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีปลูกส้มปล่อย หรือว่าเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะต้นส้มปล่อย เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีปลูก แถวๆนี้ก็จะมี อยู่ตรงนี้แหละค่ะ คือจะไม่ค่อยเห็นเพิ่งจะเห็นวันนี้ ทางบ้านเพื่อนๆน่ะส้มปล่อยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะ คล้ายๆกันไหมเอ่ย เพื่อนๆ ซูมให้ดู มาส่งหลานค่ะ จะกลับแล้วมองเห็นก็เลยเอาต้นส้มปล่อยไปฝากเพื่อนๆ แถวๆนี้ก็จะมี อยู่ตรงนี้แหละค่ะ คือจะไม่ค่อยเห็นเพิ่งจะเห็นวันนี้ มาส่งหลานค่ะ จะกลับแล้วมองเห็นก็เลยเอาต้นส้มปล่อยไปฝากเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมต้นส้มปล่อยนะคะ ส้มปล่อยค่ะที่ดูดูนี่ก็คือสีเขาสวยค่ะ ก็ออกช่อสี มีเสียงนกเสียงอะไรท้องฟ้าก็ อ่า สวยไหมคะ ค่ะกำลังออกช่อเลย ยังไม่มีฝักค่ะ มีแต่ช่อดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ซูมให้ดูเนาะ เนี่ยถ้าดูไกลๆก็จะเป็นแบบนี้ เขาค่ะเพื่อนๆอันนี้เขาขึ้นเองค่ะเพื่อนๆขึ้นเองนะคะ ค่ะ ขึ้นเองในที่ว่าดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ซูมให้ดูเนาะ เนี่ยถ้าดูไกลๆก็จะเป็นแบบนี้ สวยไหมคะ ค่ะสวยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวยไหมคะ ค่ะสวยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ มาส่งหลานค่ะ จะกลับแล้วมองเห็นก็เลยเอาต้นส้มป่อยไปฝากเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมต้นส้มป่อยนะคะ ส้มป่อยค่ะ ยังไม่มีแดดค่ะยังเช้าอยู่เลยค่ะ เห็นไหมคะต้นส้มป่อย สวยงามนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมต้นส้มป่อยนะคะ ส้มป่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู สวยมาก สีสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะสวยมากเลย สวยมาก สีสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะสวยมากเลย เขาค่ะเพื่อนๆอันนี้เขาขึ้นเองค่ะเพื่อนๆขึ้นเองนะคะ ค่ะ ขึ้นเองในที่ ว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู ส้มป่อย หรือว่าเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะต้นส้มป่อย เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีปลูกสวยงามค่ะ เขาจะเป็น ต้นคล้ายๆสวยงามค่ะ เขาจะเป็น ต้นคล้ายๆดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ซูมให้ดูเนาะ เนี่ยถ้าดูไกลๆก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามค่ะ เขาจะเป็น ต้นคล้ายๆถังดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ซูมให้ดูเนาะ เนี่ยถ้าดูไกลๆก็จะเป็นแบบนี้ สวยมาก สีสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะสวยมากเลย ใจอะไรก็แล้วแต่ ก็จะเอาส้มต้นส้มปล่อยเนี่ยนะคะมา ต้มน้ำอาบหรืออะไรก็แล้วส้มปล่อยค่ะเพื่อนๆอันนี้คือต้นส้มปล่อยนะคะ เขาจะออกช่อสวยงามส้มปล่อยค่ะเพื่อนๆอันนี้คือต้นส้มปล่อยนะคะ เขาจะออกช่อสวยงามช่อสวยๆเนาะ สวัสดีค่ะ สวยไหมคะ ค่ะกำลังออกช่อเลยยังไม่มีฝักค่ะ มีแต่ช่อเขานะคะ ออกช่องามมากค่ะ สวยไหมคะ ค่ะกำลังออกช่อเลย ยังไม่มีฝักค่ะ มีแต่ช่อเพื่อนๆ ซูมให้ดู ส้มปล่อย หรือว่าเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะต้นส้มปล่อย เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีปลูกสวยมาก สีสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะสวยมากเลย ช่อสวยๆเนาะ สวัสดีค่ะ แถวๆนี้ก็จะมี อยู่ตรงนี้แหละค่ะ คือจะไม่ค่อยเห็นเพิ่งจะเห็นวันนี้ ช่อสวยๆเนาะ สวัสดีค่ะ ต้นไม้จะหาดูยากสักหน่อย เขาเรียกต้นส้มปล่อยค่ะ สีสวยค่ะสีเขาสวยมากค่ะ สวยไหมคะ ค่ะกำลังออกช่อเลย ยังไม่มีฝักค่ะ มีแต่ช่อช่อสวยๆเนาะ สวัสดีค่ะ ส้มปล่อยค่ะเพื่อนๆอันนี้คือต้นส้มปล่อยนะคะ เขาจะออกช่อสวยงามใจอะไรก็แล้วแต่ ก็จะเอาส้มต้นส้มปล่อยเนี่ยนะคะมา ต้มน้ำอาบหรืออะไรก็แล้ว ยังไม่มีแดดค่ะยังเช้าอยู่เลยค่ะ เห็นไหมคะต้นส้มปล่อย สวยงามนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมต้นส้มปล่อยนะคะ ส้มปล่อยค่ะ